ขอบคุณที่แชร์ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก user เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุก user เลยนะคะ แม่เข้าไปในห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูแม่ในห้องนะ แม่ไปดูทีวี ยาย่าเข้าห้องมา เข้าบ้านมาแล้วเนาะ เรียกหมาเข้าบ้าน หมาน้อย หมาน้อย หมาน้อยนั่งอยู่นู่น เดี๋ยวไปปิดไฟก่อน ไปปิดประตูก่อนนะ ปิดประตูเหล็ก ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้านะคะ จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ สวัสดีค่ะ ขาตั้งกล้องเสียแล้ว ตอนนี้ใช้ตะกร้าตั้ง <laughs> ขอบคุณที่เข้าใจให้นะคะ ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายพ่อแล้วนะคะ พ่อไม่อยู่แล้ว ขอบคุณที่เข้าใจให้นะคะ 1,000 ใจ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้วเดี๋ยวไปหาแม่ เว้ยมืดแล้ว <laughs> มืดแล้ว มืดไหมมืดไหม <laughs> ปิดไฟแล้ว นี่แสงไฟจากนี่นะคะ แสงไฟจาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุก user เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันแล้ว สวัสดีค่ะ ไม่ได้ มานาน ขอบคุณ 115 user นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณใบหม่อนรักพ่อแม่นะคะ ที่ให้หัวใจส้มมา แล้วก็ให้กุหลาบมาบรรลุเป้าเลย แล้วก็ขอบคุณคุณป้อใบหม่อนนะคะ ให้ หัวใจส้มมา แล้วก็ <laughs> หัวใจส้ม แล้วก็กดเขาจอเข้าใจให้ด้วย แล้วก็ให้กุหลาบมาด้วย ตอนนี้บรรลุได้2ได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เขาจอเข้าใจให้นะคะ 1,400 ใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เพิ่งทานข้าวกลางวันไปเสร็จนะคะ ทานข้าวมันไก่ ไปซื้อข้าวมันไก่ที่โรงพยาบาล <laughs> เจ้านี้เจ้าประจำที่แม่ชอบกินเพราะว่าข้าวมันนิ่ม เดี๋ยวจะให้ดูข้าวมันไก่นะ เราจะหยิบข้าวมันไก่ให้ดูนะ ข้าวมันไก่แบบว่าไก่แน่นอย่างแน่นๆเลยอะ เมื่อเช้าซื้อมา3กล่อง เขาขาย 35 บาท พิเศษ 40 นี่ซื้อพิเศษมา อู้ดูไก่แน่นๆเลยอะน้ำจิ้มแบบอร่อยมาก มีน้ำซุปมาด้วย ดูดูเอ้ยไก่อย่างเยอะ อันนี้มื้อเย็นแบ่งกับแม่คนละครึ่ง <laughs> 3กล่องนี้กิน3มื้อ กิน3มื้อ มื้อละครึ่งกล่องกับแม่ <laughs> อร่อยมาก สวัสดีค่ะ มืดไหมคะ มืดไหมคะ เดี๋ยวขอปักหมุดแป๊บนึงนะ ขอบคุณผู้ที่อุดหนุนสินค้านะคะ จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ อุ๊ยปกกระเด้ง เอียงเอียง อู้ กล้องเอียง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ กล้องเอียง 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 อุ้ย เอา ดู สวัสดีค่ะ ดูดิ กล้องมันเอียง สวัสดีค่ะ ขาตั้งกล้องพัง ขาตั้งกล้องพัง